ฝึกไม่พูดโกหก ฝึกไม่พูดยุยงให้คนแตกกัน ฝึกที่จะไม่พูดคำหยาบฝึกที่จะไม่พูดเพ้อเจ้อ เพราะนั้น เราทำศีลให้ดี ทำสมาธิให้ดี ยศตำแหน่งมาเอง มาเองโดยไม่ต้อง ปรารถนาเลย มีแต่คนยัดเยียดเอามาให้ ไปลองทำดู แล้วจะรู้ว่าเอ้ยมันแปลก แล้วจะรู้ว่าเอ้ยพุทธเจ้าพูดเนี่ยจริงเลยเป๊ะเลย แล้วเราจะมีเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณ เพราะยิ่งนั่งสมาธิมากอกุศลยิ่งดับปัญญายิ่งมา เพราะนั้นเชื่อพุทธเจ้าเนี่ยมาตรฐานที่สุด นั่งสมาธิเดินจงกรมดึงจิตอยู่กับกาย มันขยันเองมันรับผิดชอบเองวาจาดีเองนายเชื่อนายศรัทธาเอง มันมาตามเหตุที่เราสร้าง เราสร้างกรรมดีมันจะไม่ดีได้ยังไง แต่เพราะเราสร้างกรรมผิดไง เพราะเราไปฟังคนโน้นคนนี้สร้างเหตุผิดมันก็ได้ผลผิด จบมาเราก็รักษาศีลห้า เขาบอกเอ้ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่เนี่ยเดี๋ยวเข้ากับสังคมไม่ได้ไม่สนใจ